สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่เซียร์รังสิตนะฮะ ชั้นล่างเลยอ่ะ ชั้นไหนวะ อันนี้ขอโทษครับ อันนี้เป็นร้าน Scooter นะฮะ
ใช่ค่ะ
คอมโก้นี่ใช่ชื่อร้านไหมฮะหรือว่า
ชื่อมัน
อ๋
ชื่อเดียวกับร้านนู้น
อเป็นชื่อร้านกับทีวีเนาะก็คือนี้นะฮะอยู่ชั้นไหนเนี่ยผมเดินมาจนงงละ
ชั้นบีชั้นใต้ดิน
ชั้นใต้ดินสุดเลย ชั้น B นะฮะชั้นใต้ดินเนี่ยอยู่ที่ดันกินโดนัทตรงนี้นี่
ใช่ค่ะใช่
ดันกินโดนัทเดี๋ยวผมขออนุญาตวางขวดน้ำไว้ก่อนเกะกะแล้วเกินนะพอดีมาเดินเล่นเห็นนี่นะฮะเห็น Scooter ไฟฟ้า
ใช่สกูตเตอร์ไฟฟ้าที่เซียจะเยอะแล้วก็ถูก
โอ้โหนี่ เยอะมาก
แล้วก็ถูก
แล้วก็ถูกผมเห็นที่นี่ใช้ Scooter ผ่านไปผ่านมาโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะตรงนี้คือตรงที่อยู่ตรงนี้เขาจะขายไม้
ชั้นใต้ดินขาย
ชั้นใต้ดิน
เฟอร์นิเจอร์ไม้สัก
กลางกลางๆ ใช่ไหมฮะ
เฟอร์นิเจอร์ไม้สักของสูงเม่น
เหรอฮะอ๋อนี่นะฮะอันนี้พอจะแนะนำได้ไหมฮะมันมีรุ่นไหนยังไงบ้างเนี่ยโอ้ผม
ก็จะมีรุ่นสายพานอย่างเงี้ยรุ่นเล็ก
อันนี้คืออะไรฮะอันนี้ Scooter เหมือนกัน
ใช่ค่ะสกูตเตอร์
เหมือนจักรยานเลยเนาะมีที่นั่งแล้ว
ใช่ ใช่
เดี๋ยวนี้ Scooter ต้องมีที่นั่งแล้วนะฮะ <laughs> นะสำหรับคนที่แบบว่าเมื่อยขาหน่อย
อันนี้ยืน ใช่
ไม่ใช่อย่า Scooter ไม่ใช่ยืนอย่างเดียวแล้ว ตอนนี้นะฮะจะเห็นได้ว่ารูปแบบ Scooter จะมีเป็นที่นั่ง
ใช่
ปรับขึ้นลงได้
ใช่ค่ะ
จริงๆมันก็คือจักรยานไฟฟ้าแหละใกล้เคียงกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะ อันนี้จะเป็นสายพานเลยเหรอฮะโอ้นี่
ใช่ค่ะเป็นสายพาน
ชัดๆเลยนี่สายพาน
ให้สังเกตตรงนี้ตรงนี้เป็นสายพานแต่ถ้าอีกรุ่นหนึ่งมันจะเป็นรุ่นมอเตอร์ข้างหลังมันจะไม่เป็นสายพานมันจะเป็นมอเตอร์
ฮะ
brushless อันนี้ไม่ใช่อันนี้สายพานเหมือนกัน
อ๋อ สายพานอยู่ แล้วมันต่างกันตรงไหนฮะมอเตอร์กับสายพาน
เนี่ยค่ะน่าจะเป็นตัวเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ฮะ เราก็ต้องมุดเข้าไปหน่อยนะฮะ
อ่ะอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะข้างหลังมันจะเป็นมอเตอร์
อ๋ออันนี้ นี่นะฮะก็คือว่ามันก็วิ่งได้เหมือนกัน
ใช่
ขับล้อหลังใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสายพาน
คือถ้าเป็นมอเตอร์ brushless นี่อย่างนี้มอเตอร์เห็นไหมอย่างเงี้ยเห็นชัดเลย
ฮะ อันนี้สายพาน
อะไรสายพานอันนี้มอเตอร์
อันนี้สายพาน อันนี้มอเตอร์แล้วมันต่างกันตรงไหนฮะ
ใช่ ต่างกันที่ว่าอันนี้มันเป็นมอเตอร์ brushless มันจะแข็งแรงกว่าสายพานสายพานนี่เวลาน้ำหนักตัวมากเกินไปปุ๊บมันจะ
มันอาจจะรูด
ลูด
แต่ว่าความนิ่มนวล
ลูดฟันหัก ฟันหัก
ความนิ่มนวลหรืออะไรเงี้ย
ความนิ่มนวลอยู่กับล้อค่ะ
อยู่กับล้อ
ล้อกับยางนอกยางใน
อ๋อแสดงว่ามอเตอร์เนี่ยจะราคาสูงกว่า
มอเตอร์ราคาสูงกว่าค่ะ
เพราะว่ามันจะแข็งแรงกว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตกคันหนึ่งประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ก็3,000กว่าบาทถ้าเป็นสายพานเริ่มต้น 3,000
ฮะเดี๋ยว 3,000 กว่าบาทเอง
ใช่ค่ะ
คันไหนฮะ 3,000 นี่
3,000กว่าบาทนะคะ เริ่มถ้าเป็นสายพานเริ่มต้นที่3,000กว่าบาท
นี่เหรอ อู้ Scooter 3,000 เอง
ใช่
ไฟฟ้านะฮะ ผมนึกว่า Scooter เข็นธรรมดาก็จะ 3,000 อยู่แล้วนะ
ใช่ค่ะถ้าเข็นธรรมดาก็พวกนี้ค่ะ เข็นธรรมดา
โอ้โหนี่นะฮะอันนี้คือเข็นธรรมดา
ใช่ค่ะเข็นธรรมดาที่ในนี้ก็ใช้กันเลย
เดี๋ยวนี้สกูตเตอร์ต้องมีเบรกกันแล้วนะฮะเพราะว่าวิ่งเร็วกันเหลือเกิน <laughs> อะไรอย่างนี้ แต่ก่อนใช้เท้าเบรก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ต้องใช้มือเบรกกันแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่แล้วไอ้พวกนี้เท่าไหร่ฮะพวกนี้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ส่วนมากเบรกเขาก็เหยียบ ก็ ราคาเริ่มต้นอยู่600 700ค่ะ
600 700
เริ่มต้นค่ะ ไปจนถึง 2,000
โอ้ โหที่นี่ขายถูกจริงนะ
2,000 กว่าบาทใช่
600 700นะฮะ
ค่ะไปจนถึง2,000กว่าบาท 1,000กว่าบาทแล้วแต่ถ้าเป็นล้อใหญ่อะค่ะล้อใหญ่มันก็จะเริ่มต้นที่1,000กว่าบาท
แล้วแต่มี สองล้อก็มีเนาะ
ใช่ค่ะล้อเล็กกับล้อใหญ่
อ๋อแล้วก็มีระบบเบรกด้วย
ใช่
นี่มีระบบเบรก นะฮะอันนี้คือใช้เท้าเข็น
ใช่
ลุนเอานะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือไฟฟ้าเนี่ยมันชาร์จนานไหมฮะ
ใช่ ชาร์จประมาณ4 ถึง 6 ชั่วโมงค่ะ
4 ถึง 6 ชั่วโมงแล้วมันวิ่งได้ไกลไหมอะ
วิ่งได้ประมาณ10 กิโลค่ะ
10 กิโลโหเหลือเฟือเลย
10 กิโลจากนี่ก็หลักสี่
นะฮะ 10 กิโลโอ้
จากนี่ก็ไปหลักสี่
อือหือ3,000 กว่าอันนี้คันนี้3,000 กว่าบาทเอง
ใช่ค่ะ
แล้วมีคันที่เป็นแพงหน่อยไหมแบบว่า
แพงก็อย่างนี้เลยค่ะ ถ้าราคาแพงก็จะเป็น จากตัวนี้นะคะแล้วก็มาตัวนู้นแล้วก็มาตัวนี้
ฮะ คือมันอยู่ที่ตรงไหนครับว่าอยู่ที่โช้คระบบของรถ
อยู่ที่วัตต์ค่ะกำลังไฟ
วัด อ๋อกำลังไฟเป็นหลักเลย
ใช่ค่ะกำลังไฟ
อันนี้คือมันวิ่งเร็วว่างั้นเถอะหรือว่าไงวิ่งไกลกว่า
ใช่ค่ะ มันเป็นแบตเตอรี่มันจะต่างกันด้วยค่ะ
ฮะ
แบตเตอรี่ตัวนั้นเป็นแบตเตอรี่แห้งแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์อย่างนั้นอะ
อ่าฮะ อ่าคือใช้
แต่อย่างนี้มันเป็นแบตเตอรี่ลิเธียม
ลิเธียมชาร์จได้นาน
ใช่ค่ะลิเธียมหมายถึงว่ามันจะดีกว่าตัวนั้นตรงที่ว่า เวลาชาร์จไฟบ้านเนี่ยลิเธียมจะประหยัดไฟกว่า
ฮะ
แล้วก็ใช้ได้ยาวนานกว่า
อ๋อ นะฮะ
เพราะว่าอย่างพวกเนี้ยวิ่งได้ประมาณ
แล้วก็ อายุแบตเตอรี่มันประมาณเท่าไหร่ฮะอายุแบตเตอรี่เนี่ย
3 ถึง 40 กิโล อายุแบตเตอรี่ก็2 ถึง 3 ปี
2 ถึง 3 ปี
ใช่ค่ะเหมือนรถยนต์นั่นแหละ
ไม่ว่าจะเป็นลิเธียมหรือไอแบตแห้งเนี่ย
ใช่ค่ะลิเธียมจะยาวกว่า
ลิเธียมยาวกว่าแล้วก็ชาร์จได้เรื่อยๆ
ใช่ค่ะยาวกว่า ใช่ค่ะ
ชาร์จประมาณ3 ถึง 4 ชั่วโมง
ใช่ค่ะลิเธียมเนี่ยก็คือ
โอ้อันนี้วิ่งได้ถึง30-40 กิโลเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ความเร็วนะระยะทาง
ความเร็วค่ะความเร็ว
เอาความเร็ว
ความเร็วด้วยค่ะระยะทางด้วยความเร็วด้วย
แล้วระยะทาง ก็ประมาณครึ่งร้อยว่างั้นเถอะโอ้ไกลนะเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ถึงนครนายกเลยฮะถ้าเกิดจากเซียเนี่ยนะ
เพราะราคามันก็สูงตาม
ฮะตกประมาณเท่าไหร่อะคันหนึ่ง
ราคาเริ่มต้นราคาเริ่มต้นที่9,000กว่าบาท7,000กว่าบาทก็มี
โห9,000นี้ไม่แพงเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ7,000กว่าบาท9,000กว่าบาทแล้วก็ไปยันหมื่นกว่าแล้วก็ 20,000 กว่า
ผมเคยเห็นผมเคยเห็นที่เขานำเข้ากันจริงๆอ่ะเป็นแสนนะ
ค่ะ
บางทีอ่ะ
ของที่นี่มีราคาสูงสุดก็ประมาณ20,000กว่าเอง
โอ้โห เพราะว่าจริงๆแล้ว Scooter ถ้าอย่างไปซื้อในห้างตามห้างหรืออย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทีเป็นแสนเลย5-6 หมื่นเลยนะ โหนี่แค่20,000เองนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็
เพราะอันนี้
9,000 เอง
กำลังไฟอยู่ที่มอเตอร์สองลูกหน้าหลังอย่างเงี้ยราคาก็จะสูงเพราะมอเตอร์มันหน้าแล้วก็หลังใช่ค่ะ
อืม แล้วมันมีโช้คด้วยนี่ ผมเห็นโอ้โหมันมีโช้คนี่มันต้องวิ่งกันขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยโอ้โหแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะอันนี้รางก็จะเป็นวิบาก
ออฟโรดได้เลย เด้งดึงดึงดึงได้เลย
ใช่ค่ะ
นี่นะฮะ <laughs>
นี่ไปได้
นี่นะฮะอันนี้มีจัดส่งไหมฮะ
มีค่ะ
สมมุติว่าต่างจังหวัดเขาเห็นคลิปแล้วก็อยากจะได้
มีค่ะก็ส่งเคอรี่ส่ง J&T
ก็มีเป็นกล่องใส่เลยฮะ
มี ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ฮะ เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตขอนำบัตร
ค่ะ
นิดนึงนะฮะไหนมีนามบัตรอันนี้นะฮะ เดี๋ยวเผื่อใครสนใจนะโทรมาถามเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเนาะอันนี้คือ QR code ของ LINE
ใช่ค่ะ
แอดไลน์คุยกันได้เลย
ค่ะ
นี่นะฮะถ่ายตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวนะอันนี้คือเบอร์โทรขอเบอร์เนี่ย091นี่คือเบอร์โทรนะฮะ
ใช่ค่ะเบอร์โทรไลน์
นี่นะฮะเดี๋ยวผมโพสให้ดูนะฮะเป็นนามบัตร นี่นะฮะก็คือ ขายของก็คือขายหลายอย่าง
อะไรอย่าง
นะเป็นอุปกรณ์เนี่ยเป็นพวก
สกูตเตอร์ไฟ
ไฟหรือกล้องวงจรปิดหรืออะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
ถือว่าเป็นร้านใหญ่เลยนะฮะ คราวนี้ไอ้ที่ผมมาถ่ายให้ดูนี่คือสกูตเตอร์เนาะ
ค่ะเน้นเป็นสกูตเตอร์
นี่นะฮะ เพราะว่าผมทำเรื่องจักรยานด้วยนะฮะไปถ่ายจักรยานไฟฟ้าจักรยานพับอะไรให้ดูนะครับมีป้ายไฟด้วย
เดี๋ยวนี้ร้านจักรยานก็หันมาขายสกูตเตอร์กันเยอะ
ฮะมันสะดวกนะฮะแล้วมันพับหิ้วไปได้เลย
ใช่ค่ะ
ไอ้พวกนี้ยังพับได้เหมือนเดิมเนี่ย
พับได้
ยังคงความเป็นสกูตเตอร์คือพับแล้วก็หิ้วได้เข็นได้ใช่ไหมฮะเป็นยังไง
พับได้ ใช่
นี่นะฮะ พอจะพับได้นะฮะ
นิ่มสุด
เดี๋ยวพับให้ดูนะฮะอันนี้คือแบบที่ไม่มีเบาะที่ยืน เนาะ
อันนี้หน้าตาก็จะเหมือนเสี่ยวมี่ หน้าตาเดียวกันเลย
นี่ อ๋อโอ้โหนี่ อันนี้คือสกูตเตอร์ไฟฟ้า อันนี้คือพับแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้แล้วก็เอาขาตั้งขึ้น
ค่ะ
ก็หิ้วได้แล้วแล้วก็แฮนด์มัน ก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะได้
ต้องถอดตรงนี้ออก
ต้องถอดอ๋อมันถอดได้อีกมันมีตรงนี้ใช่ไหมฮะถอดแล้วดึงออก มีเบรกด้วยมีกระดิ่งด้วย โอ้นี่ บางรุ่นมีแต่แน่เลยผมว่า
ใช่
ปีนแน่เลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะ
บีบก็มีแต่แล้วค่ะ
นะ
มีไฟเลี้ยวมีแต่เนี่ย
โอ้โหถึงขนาดมีไฟเลี้ยวนะฮะผมว่าเผลอๆต่อไปจดทะเบียนกันเลยไหมเนี่ย นะ เดี๋ยวได้จดทะเบียนนะฮะ
เนี่ยมีไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรก
อ๋อมีไฟเบรกด้วยนะฮะ แต่ว่าโอเคตอนนี้ไม่เป็นไรนะฮะก็คือวิ่งในหมู่บ้านเนาะผมเห็นในหมู่บ้านผมใช้หลายคันเลยนะ
เนี่ย
โอ้นี่ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยว แล้วก็มีไฟหน้า
โอ้โหคันนี้เท่าไหร่ฮะเนี่ย
ก็ที่พูดเมื่อกี้ค่ะ3,000 กว่าบาท
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ผมเห็นในหมู่บ้านผมใช้กันเยอะนะผมนึกว่าเป็นหมื่น โอ้โห 3,000 เอง ใช้ไปจ่ายกับข้าวได้เลยฮะติดตะกร้าเนี่ย
เนี่ยใช่ค่ะลูกค้าบอกว่าส่วนมากใช้ไปจ่ายตลาดกันเล็กๆน้อยๆ
ก็คือแถมตะกร้าแถมอะไรให้อย่างนี้เลย อ๋อนะฮะเดี๋ยว
ไปตามร้านโชห่วยไปตามเซเว่นค่ะ
ผมขอถ่ายนามบัตรอีกทีนะ นี่นะฮะเผื่อใครสนใจนะฮะก็คือสามารถต่างจังหวัดก็ส่งเนาะก็คือ ก็คือ add ไลน์คุยกันเนาะโอนเงินทางไหนอะไรแล้วก็ส่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
สินค้าได้เลยนะ แล้วก็มีรับประกันสินค้า
สินค้า Scooter ไฟฟ้าส่วนมากไม่มีประกัน
ไม่มีประกันใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็คือว่า มาลองใช้ได้
อ่า
นะฮะ
เพราะว่าราคามันถูก
ใช่มันใช่เลย
ถูกจนประกันไม่คุ้ม
3,000 ใช่ส่งไปส่งมาผมว่าหมดแล้วค่าขนส่ง
ค่าขนส่งนี่ที่เขาขายกันในเน็ตค่าขนส่งคันก็500นะพี่
นะฮะ
อืม
อันนี้เราส่งตามจริง ก็คือถ้าเกิด
ใช่ค่ะ
โทรมาแล้วก็จะให้ส่งให้โอนเงินหรืออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวค่าขนส่งตามจริง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะมีหน้าร้านนะฮะเนี่ยมีหน้าร้านอยู่ที่เซียร์รังสิตนะฮะ
ค่ะแต่ถ้าลูกค้ามาซื้อเองเลยนี่ก็ไม่ต้องเสียค่าขนส่งเลยสบายเลย
นะฮะ
ค่าขนส่งก็มา
หรือจะเก็บเงินปลายทางอะไรพวกนี้เก็บไหมไม่รู้
อืม
ไม่เก็บเนาะไม่คุ้มนะฮะ
อันนี้ขายพันแล้วขายยกม้วน
นี่นะฮะอะไหล่ก็มีนะฮะ
ขายยกม้วน100เดียว
หรืออะไหล่พวกล้อพวกอะไรอย่างเงี้ย ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วซื้อไปพักหนึ่งแล้วก็มีปัญหาก็มีสายพานเนาะ
เพราะว่าไม่ได้ขายย่อยแล้วค่ะถ้าย่อยก็เมตรหนึ่งก็15
นี่นะฮะ
บาท
ป้ายไฟก็มีนะฮะนาฬิกามีครบเลยตรงนี้นะฮะ มาชมกันได้เลยนะฮะเซียร์รังสิต จอดรถสบายๆนะฮะ นี่นะฮะ เชิญเลยครับ ขอบคุณมากนะครับ เนี่ยครับ
ค่ะ
ถ่ายดูนะฮะเป็น Scooter ไฟฟ้าเนาะก็มีกระเป๋าแถมกระเป๋าหน้ามีซิปปิดเรียบร้อย นะฮะ เห็นว่าตอนนี้ในหมู่บ้านจัดสรรนิยมมากเลยนะฮะ Scooter มันง่ายเนาะ มันง่ายแล้วก็ประหยัดแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยเป็นไฟฟ้านะฮะ เนี่ย ถ้าไฟฟ้ามันหมดเราเข็นได้ไหม เราใช้มือ
เข็นได้ค่ะเข็นได้เข็นได้
สมมติว่า สกู๊ตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย
เข็นมันก็จะเบาไม่หนักเหมือนมอเตอร์ไซค์
ถ้าไฟฟ้าเนี่ยก็คือว่าถ้าแบตหมดเนี่ย
<laughs> อ่า
อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็สามารถเข็นมันต่อได้นะฮะเข็นมันกลับบ้านได้แล้วไปชาร์จได้นะไม่ใช่ว่าเข็นไม่ได้นะ ฮะมันก็เหมือนจักรยานไฟฟ้า ถ้าเกิดไฟฟ้าหมดปุ๊บเราก็ปั่นได้อาจจะหนักกว่าจักรยานทั่วไปหน่อยนึงแต่มันยังเข็นได้
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะ แต่ก็บิดได้ด้วยแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็จะเข็นอย่างเดียวไม่มีบิดนะฮะ นี่นะครับ
ไหลไปเลย
นี่นะฮะ
ออกกำลัง
นี่นะครับขอบคุณมากนะครับครับผม